หลวงพี่ หลวงพี่ มันถี่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วหลวงพี่
พุทธังไว้เทนิ่งธัมมังไว้เทนิ่ง สังฆังไว้เทนิ่ง อยู่กับพระไม่ต้องกลัวผี
แต่หนูอยากอยู่กับพี่โอเคไหมคะ
ไป
คอแห้งเหรอเจ้าคะ
คอแห้งเหรอโยม ดื่มน้ำก่อนนะ ส่วนอาตมา โกยนะโยม
อาตมานิมนต์เจ้าค่ะโยม
อาตมาน่ะต้องใช้กับอาตมานะโยม
ผิดนิดเดียว เป็นจริงแต่จิ๋วภาษาไทยไม่ค่อยถนัด
ภาษาอังกฤษ
ไม่ไรเลย
หลวงพี่ช่วยด้วย ผีมันเฮี้ยนจนนอนไม่ได้เลย
อาตมายังช่วยตัวเองไม่ได้เลยโยม
ให้ช่วยไหม
เฮ้ย
หลวงพี่ ลุงกบเอง
โยม โยมทาหน้าซะขาวเลย เท้าอาตมาเนี่ยมันก็เลยลั่น
หลวงพี่ เราต้องไล่ผีหลวงปู่เข็ม วัดเขาอีโต้
โอ้ย มุกเนี้ยเขาเล่นกันเยอะแล้ว
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปไฟไหม้ตะบงเฮ้ย โอ้ย อะไรของโยมเนี่ย
เจริญพรนะโยม
แม่ชีอยู่วัดนี้ไม่กลัวผีปอบเหรอจ๊ะ
กลัวทำไมล่ะ อนิจจัง ตุ๊ดขัง อนัตตา
วัดเนี้ยมีแต่ผี หัวจะโกนแบบลุงแล้วเนี่ย
เล่นหัวกูอีกแล้วนะมึง
ฉันรออนุโมทนานะหลวงพี่ บุญที่พี่ทำจะนำไปภพใหม่
น้องตุ๊กตา เต็งยังเป็นผีแม่ชี รอเขาอยู่จริง ๆ ด้วยอะ
ซึ้งกันพอแล้ว เซิ้งกันดีกว่า มึงจะรำกับกูไหม
ถ้าจะมากันขนาดนี้ ชีเป็นไม่เกิดนะโยม
จะไปไหนแล้วหลวงพี่
โกยเถอะโยม
พระก็หนี ชีก็เผ่น
Entertain โมทนานะโยม <laughs>